สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆ ผมขอฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจ น่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาจะไปห้างไปโรงพยาบาลหรือสนามบินเนี่ย เออหาที่จอดรถยากมาก วนแล้ววนอีก แต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจค่ะ คือมีบริษัทที่เขาทำธุรกิจแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยนะคะ แถมยังเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยบริหารจัดการด้วย ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะมาคุยกันเรื่องของบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชน หรือว่า JPARK นั่นเอง เราได้ข้อมูลมาจากเอกสารนำเสนอผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเลย หรือที่เขาเรียกกันว่า Oppday ที่ทาง ซี เอฟ โอ ของบริษัทมาให้ข้อมูลเองเลยนะคะ จะทำให้เราเห็นภาพรวมธุรกิจ ผลงานล่าสุดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เขากำลังจะเดินไปทางไหนต่อ
ครับ JPARK นี่เขาก็เข้าตลาด เอ็ม เอ ไอ มาได้สักพักแล้วนะครับ ตั้งแต่ตุลา หกหก ก็เกือบเกือบสองปีแล้ว วิสัยทัศน์เขาค่อนข้างชัดนะ คืออยากเป็นผู้นำเรื่องบริการที่จอดรถ แล้วก็เน้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย และก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนด้วย ผู้บริหารก็เป็นชุดเดิมที่นำบริษัทเข้าตลาดมาครับ
โอเคค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันนะคะว่า ธุรกิจที่จอดรถของ JPARK เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง มีกี่แบบ โครงการสำคัญสำคัญมีอะไรน่าสนใจ แล้วผลประกอบการครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาวางแผนจะโตต่อไปยังไง โดยเฉพาะที่ดูเหมือนเขากำลังจะปรับปรับโฟกัสมาเน้นเรื่องกำไรกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะ เริ่มกันที่ตัวธุรกิจหลักๆก่อนเลยดีกว่าค่ะ JPARK นี่เขาทำอะไรบ้างคะ ไม่ได้มีแค่สร้างตึกลานจอดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ คือจากข้อมูลที่ ซี เอฟ โอ เขาให้มาเนี่ย แบ่งธุรกิจหลักๆ ได้สัก สี่ กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเลยที่ใหญ่สุดทำรายได้ประมาณเอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีแรกก็คือ Parking Service หรือ พี เอส อันนี้คือ JPARK ลงทุนเอง บริหารลานจอดเอง อาจจะไปเช่าที่ดินมา หรือได้สัมปทานมา แล้วก็ติดตั้งระบบ หาคนจัดการเองหมดเลย แล้วก็เก็บค่าบริการจากคนที่มาจอดรถ รายชั่วโมง รายวัน รายเดือนก็ว่าไป ส่วนค่าตอบแทนให้เจ้าของที่ก็อาจจะเป็นค่าเช่าแบบ fix หรือแปรผันตามรายได้ก็มีครับ
อ๋อ งั้นรายได้หลักๆ ก็มาจากค่าจอดตรงๆ เลย แล้วความเสี่ยงเรื่องรถจะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่ JPARK เป็นหลักเลยสิคะ
สำหรับ พี เอส ก็ใช่ครับ แต่เขาก็มีอีกแบบหนึ่งคือ Parking Management Service หรือ พี เอ็ม เอส อันนี้รายได้รองลงมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัว พี เอ็ม เอส เนี่ยจะต่างออกไปคือ JPARK เข้าไปรับจ้างบริหารจัดการให้ สมมุติมีเจ้าของตึก มีที่จอด มีระบบอยู่แล้ว แต่ไม่อยากบริหารเอง ไม่อยากยุ่งเรื่องคนเรื่องเก็บเงิน อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เหมือนจ้าง outsource ไปเลยว่างั้นเถอะคะ งั้นความเสี่ยงเรื่องคนใช้บริการน้อยก็ตกไปอยู่ที่เจ้าของตึกแทน
ถูกต้องครับ JPARK ก็จะดูแลเรื่องคนจัดการระบบ แล้วก็นำส่งเงินค่าจอดให้เจ้าของที่ทุกวันไป ส่วน JPARK เองก็จะได้รับเป็นค่าบริการรายเดือนแบบคงที่หรือ Fixed Fee ไปเลย ไม่ว่ารถจะเข้ามากน้อยแค่ไหน
อืมฮึอันนี้ก็ดูมั่นคงดีนะคะ
ครับ รายได้ส่วนนี้ก็จะค่อนข้างแน่นอนกว่าแบบแรก กลุ่มที่ สาม คือ Consultants and Installation Parking System หรือ CPS อันนี้เป็นงานแบบ Project Base รับเป็นที่ปรึกษาออกแบบแล้วก็ติดตั้งระบบบริหารลานจอดให้ลูกค้าไปเลย รายได้ส่วนนี้เลยจะเอ่อผันผวนหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นได้งานโครงการมากน้อยแค่ไหน ในครึ่งปีแรกที่ผ่านมา สัดส่วนรายได้ก็อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ
งั้นก็ไม่แน่นอนเท่า สอง แบบแรกนะคะ ขึ้นกับจังหวะจริง ๆ ว่าได้งานใหญ่ไหม
ใช่ครับผม แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคืออื่นๆ others กลุ่มนี้ถึงตอนนี้สัดส่วนจะยังน้อยนะคะ แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย อย่างแรกก็คือการให้เช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์ค่ะ คือเขาเอาพื้นที่ที่ไม่ได้ทำลานจอด มาปล่อยเช่าร้านค้าแทน เช่น โครงการที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เขามีพื้นที่ให้เช่าตั้งเกือบ สองพัน ตารางเมตรนะคะ ซึ่งทางบริษัทก็บอกว่ากำลังมองหาโอกาสขยายส่วนนี้เพิ่มด้วยนะคะ อนาคตอาจจะเป็นอีกหน่วยธุรกิจสำคัญเลยก็ได้
อ๋อ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังมีการขายระบบบริหารลานจอด PMS Sales อันนี้น่าสนใจมาก คือ JPARK เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบบริหารลานจอดของตัวเองขึ้นมาแล้ว จากเดิมที่อาจจะต้องไปซื้อจากเจ้าอื่น ตอนนี้เขาใช้ระบบตัวเองในที่ที่เขาบริหาร แล้วก็เริ่มขายระบบนี้ให้ลูกค้าข้างนอกด้วยครับ แม้รายได้จะยังไม่มาก แต่ก็เป็นการต่อยอดที่ดีนะผมว่า
โห พัฒนาซอฟต์แวร์เองได้นี่เก่งเลยนะคะ คุมต้นทุนได้เอง พัฒนาฟีเจอร์เองได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายในกลุ่ม Others ก็คือ Platform Subscription ผ่านแอปชื่อ Prom Park อันนี้เป็นแอปที่ให้คนใช้หาที่จอด จอง จ่ายเงินค่าจอดได้เลย แต่ที่น่าจับตาคือ เขากำลังจะพัฒนาให้มันเป็นเหมือน Marketplace อะครับ คือเปิดให้เจ้าของที่จอดรถรายย่อยอื่นๆ เอาที่จอดตัวเองมาลงในแอป ให้คนมาเช่าผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ จากเดิมเป็นแค่คนให้บริการลานจอด ตอนนี้จะสร้างแพลตฟอร์มให้คนอื่นมาใช้ด้วย เหมือนขยายสเกลธุรกิจไปอีกขั้นเลยนะคะ ถึงตอนนี้รายได้จากกลุ่ม Other Seas จะยังน้อย แต่ดูมีอนาคตมากเลย ทั้งพื้นที่เช่า ทั้งขายระบบ ทั้งแพลตฟอร์มแอปเอง พอเห็นภาพรวมธุรกิจแล้ว ทีนี้เราลองมาดูโครงการจริง ๆ ที่เขากำลังทำอยู่กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามันสะท้อนภาพธุรกิจหรือกลยุทธ์ที่คุยกันมายังไง มีโครงการไหนเด่นๆบ้างคะ
มีโครงการที่ CFO เขาเล่นเน้นอยู่หลายโครงการเลยครับ ที่ใหม่ๆ แล้วก็ท้าทายมากๆเลย คือโรงพยาบาลศิริราช อันนี้ JPARK เพิ่งชนะประมูลเข้าไปบริหารจัดการที่จอดรถ ซึ่งเรารู้กันดีว่าศิริราชนี่คนเยอะ รถแยะ การจราจรข้างในก็ซับซ้อนมาก คาดว่าเขาจะเข้าไปจัดการพื้นที่ให้รองรับรถได้ประมาณเอ่อสามพัน คันนะครับ
โอ้สามพันคัน ในโรงพยาบาลใหญ่กลางเมืองเลยนะคะ ถ้าจะวุ่นวายน่าดู
เดือนธันวาคมปีนี้ครับ ที่น่าสนใจคือ ซี เอฟ โอ เขาบอกว่า โครงการนี้เนี่ย JPARK ไม่ได้ตั้งเป้ากำไรไว้สูงมากนักนะครับ แต่จะเน้นใช้เป็นเหมือนโชว์เคส โชว์ฝีมือ โชว์ศักยภาพในการบริหารพื้นที่ยากๆ ซับซ้อนมากกว่า
เอ๊ะแต่เมื่อกี้
เราคุยกันว่าเขาจะเน้นโครงการ High Return
แต่พอมาศิริราชกลับบอกว่าไม่ได้คาดหวังกำไรสูง มันดูขัดขัดๆกันไหมคะ หรือว่ายังไง
อ่า เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คืออาจจะมองได้ว่าศิริราชเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ High Return ในแง่ตัวเงินกำไรโดยตรงนะครับ แต่มันเป็น High Return ในแง่ของชื่อเสียง reputation แล้วก็การพิสูจน์ความสามารถ capability ด้วย ซึ่งพอทำสำเร็จมันอาจจะเปิดประตูไปสู่โอกาสทางธุรกิจอื่น ๆ ในอนาคตได้อีกเยอะ ก็ถือเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์อย่างหนึ่งครับผม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการลงทุนเพื่อสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือในระยะยาว
คือการสร้างอาคารจอดรถที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกที่ศาลายา โครงการนี้ JPARK ลงทุนเองเลยประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท ได้สิทธิเช่าที่ดิน สามสิบ ปี เดิมทีเดียวเขาคาดว่าจะเสร็จปลายปีนี้นะครับ แต่ว่ามีเหตุให้ล่าช้าไปบ้างเอ่อทั้งเรื่องผลกระทบจากแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้ เรื่องเหล็กขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง แล้วก็มีการปรับแบบถังเก็บน้ำใหม่ ตามที่โรงพยาบาลเขาต้องการ ตอนนี้ก็เลยคาดว่าจะสร้างเสร็จประมาณเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ
แล้วความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ สร้างไปเยอะหรือยัง
ข้อมูลล่าสุดนะครับ งานโครงสร้างเสร็จไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนงานสถาปัตย์งานระบบต่างๆ นี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอสร้างเสร็จเนี่ยจะมีที่จอดรถประมาณ หนึ่งพัน คัน แล้วก็ที่สำคัญเลย มีพื้นที่เชิงพาณิชย์ให้เช่าอีกตั้ง สี่พัน ตารางเมตร ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการขายหรือจองพื้นที่ส่วนนี้ไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งๆที่ยังสร้างไม่เสร็จเลย แล้วผู้เช่าจะเริ่มเข้าตกแต่งร้านกันได้ประมาณเดือนมีนาคมปีหน้า
พื้นที่เชิงพาณิชย์ สี่พัน ตารางเมตร แล้วมีคนจองไปแล้วครึ่งหนึ่ง แสดงว่าทำเลดีมีศักยภาพมากจริง ๆ นะคะ น่าจะเป็นแหล่งรายได้สำคัญอีกทางเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็อีกโครงการที่สร้างเสร็จแล้วเปิดให้บริการแล้ว แล้วก็ถูกพูดถึงบ่อยๆ คือ อาคารกาญจนสุข ที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า อันนี้ลงทุนไป สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท สร้างเสร็จแล้ว ส่วนที่เป็นลานจอดรถนี่ ซี เอฟ โอ บอกว่าวันธรรมดาเต็มตลอดเลยครับ บนหลังคาก็ติดโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้ว รอเชื่อมต่อระบบกับการไฟฟ้าอยู่ ส่วนพื้นที่เชิงพาณิชย์ก็มีผู้เช่าหลักแข่งธนาคารกรุงไทยย้ายเข้ามาแล้ว และก็กำลังสร้างสกายวอล์กเพิ่ม จากฝั่งโรงพยาบาลมาเชื่อมกับสกายวอล์กเดิมที่มีอยู่แล้ว เพื่อให้คนเดินข้ามถนนมาใช้อาคารได้สะดวกขึ้น
ฟังดูแล้วโครงการใหญ่ ๆ ก็มีความคืบหน้าไปได้ดีนะคะ ถึงแม้จะมีล่าช้าบ้างในโครงการก่อสร้าง แต่ที่เปิดแล้วอย่างกาญจนสุขก็ดูไปได้สวยเลย ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญ เรื่องตัวเลขกันบ้าง ผลประกอบการครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ บอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ ถ้าดูภาพรวมก่อน รายได้รวมครึ่งปีแรกอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ก็ลดลงนิดหน่อยครับ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สัดส่วนรายได้ก็อย่างที่คุยกันไป พี เอส ยังเป็นตัวหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ตามด้วย พี เอ็ม เอส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้า ล้านบาท แล้วก็ ซี พี เอส แปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง ล้านบาท และอื่นๆ อีก สามเปอร์เซ็นต์ หก ล้านบาท พอเจาะดูแต่ละส่วน รายได้ พี เอส ก็ทรงๆ โตเล็กน้อย ส่วนรายได้ พี เอ็ม เอส อันนี้โตขึ้นชัดเจน ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่ง ซี เอฟ โอ เขาอธิบายว่าเป็นผลจากการปรับราคาค่าบริการรายเดือนกับลูกค้าบางเจ้าไปเมื่อปลายปีก่อนครับ
แต่ที่ดูจะกระทบภาพรวมจริงๆ คือรายได้จาก ซี พี เอส ใช่ไหมคะ ที่ลดลงไปเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ รายได้ ซี พี เอส นี่ลดลงเยอะมากจาก หกสิบหก ล้านบาทในครึ่งแรกปีก่อน เหลือแค่ ยี่สิบสอง ล้านเอง สาเหตุหลักๆ เลยคือ มันมีโครงการใหญ่กับรฟม ที่เขารับรู้รายได้มาเรื่อยๆ แล้วมันจบพอดีในไตรมาส สอง ปี หกเจ็ด ส่วนโครงการรฟม ตัวใหม่ที่มูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทเนี่ย เพิ่งเซ็นสัญญาไป แล้วก็เพิ่งเริ่มรับรู้รายได้ไปนิดเดียวเอง บวกกับช่วงครึ่งปีแรกมันมีแต่งานโปรเจกต์เล็ก ๆ เข้ามา รายได้ส่วนนี้ก็เลยหายไปเยอะ แต่เขาก็คาดว่ารายได้ ซี พี เอส น่าจะกลับมาดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
อืม การที่รายได้ ซี พี เอส ลดลงเยอะเพราะรอโครงการใหม่แบบนี้ ถึงจะคาดว่าครึ่งปีหลังจะดีขึ้น แต่มันก็สะท้อนว่ารายได้ส่วนนี้ยังผันผวนสูงอยู่นะคะ ขึ้นกับจังหวะโครงการใหญ่ ๆ จริง ๆ
ถูกต้องครับ นั่นคือธรรมชาติของธุรกิจแบบ Project Base เลยครับผม ทีนี้มาดูฝั่งกำไรสุทธิบ้าง ครึ่งปีแรกอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านบาท ก็ลดลงจาก ห้าสิบ ล้านบาทในช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ต้องหมายเห็นนิดนึงว่ามันมีรายการพิเศษครั้งเดียว เป็นกำไรประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทหลังหักภาษีแล้ว จากการให้เช่าพื้นที่ที่ตลาดบางกอกน้อย ถ้าหักรายการนี้ออกไปกำไรจากการดำเนินงานจริง ๆ ก็จะอยู่แถวๆ สี่สิบ ล้านบาทครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือ ถึงแม้กำไรจะลดลง แต่ว่าอัตรากำไรสุทธิ net profit margin เนี่ยยังทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งใกล้เคียงกับปีก่อนที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันก็สะท้อนว่าบริษัทน่าจะคุมค่าใช้จ่ายได้ดี หรือว่ามีสัดส่วนธุรกิจที่ margin ดีๆ เข้ามาช่วยพยุงไว้ได้
แล้วถ้าดูอัตรากำไรแยกตามธุรกิจล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ถ้าดูอัตรากำไรขั้นต้นก่อนภาษี อี บี ที margin แยกตามธุรกิจนะครับ จะเห็นว่า พี เอส อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นนิดหน่อยจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปีก่อน พี เอ็ม เอส อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ดีขึ้นจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ปีก่อน ส่วนที่โดดเด่นมาก ๆ เลยคือ ซี พี เอส ครับ อยู่ที่ สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเยอะเลยจาก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีก่อน
โหกำไรขั้นต้น ซี พี เอส ตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นของ JPARK เอง มันสะท้อนอะไรคะ เป็นเพราะงานมันเฉพาะทางมาก ๆ หรือการแข่งขันน้อย หรือว่าเขาคัดโครงการที่ margin ดีจริง
ซี เอฟ โอ เขาให้ข้อมูลว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เขาไปพิจารณาเลิกสัญญาโครงการ ซี พี เอส บางตัว ที่อาจจะกำไรน้อยหรือไม่ค่อยทำกำไรออกไปครับ มันก็เลยทำให้ Margin โดยรวมของธุรกิจส่วนนี้ดูดีขึ้น ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่เขาบอกว่าจะเน้นโครงการ High Return มากขึ้นนั่นแหละครับ แต่ก็อย่างที่คุยกันไป รายได้ส่วนนี้มันยังมีความผันผวนอยู่
ๆ ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายโดยรวมก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากการลงทุนจ้างคนด้านเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับการพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบของตัวเองให้เก่งขึ้น และก็เตรียมพร้อมสำหรับการขยายงานในอนาคตด้วย ซึ่งก็ตรงกับทิศทางที่เขาเน้นเรื่องเทคโนโลยี
สรุปก็คือถึงแม้รายได้กับกำไรจะลดลงเล็กน้อยจากปีก่อน เพราะโดนผลกระทบหลักจาก ซี พี เอส แต่ว่าประสิทธิภาพการทำกำไรหรือว่า Margin เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดีเลย โดยเฉพาะ ซี พี เอส ที่ Margin สูงมาก แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มด้านเทคโนโลยีด้วย แล้วในแง่ความแข็งแกร่งทางการเงินโดยรวมล่ะคะ สถานะเป็นยังไงบ้าง
ดูจากงบดุลณสิ้นไตรมาสสองนะครับ ยังถือว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ครับ สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท สินทรัพย์หลักๆ ก็จะเป็นเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ สามร้อยเจ็ด ล้านบาท แล้วก็มีสิทธิการใช้สินทรัพย์ตามสัญญาเช่า Right of Use Assets อีกราวๆ สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท อันนี้ก็เกิดจากการไปทำสัญญาเช่าที่ระยะยาวๆ มีลูกหนี้ให้เช่าช่วง Sublease Receivables หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็ส่วนที่เป็นที่ดิน อาคารอุปกรณ์ พี เอ็น อี อีก สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งก็เพิ่มขึ้นบ้างจากการปรับปรุงพื้นที่เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ๆครับ ส่วนด้านหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้อื่นๆ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท มีเงินกู้จากสถาบันการเงินอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็หนี้สินตามสัญญาเช่าอีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งอันนี้มันบันทึกคู่กันไปกับสิทธิการใช้สินทรัพย์นะครับ
แล้วส่วนของผู้ถือหุ้นล่ะคะ กับอัตราส่วนหนี้สินเป็นยังไงบ้าง
ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท จากกำไรสะสมที่เขาทำได้ต่อเนื่องมาทำให้อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ ดี อี ratio เนี่ยยังต่ำมาก ๆ ครับ อยู่แค่ ศูนย์จุดห้า เท่าเอง
โอ้โห ต่ำมาก
ใช่ครับ หมายความว่ามีหนี้สินทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นแค่ครึ่งเดียวของส่วนทุน แสดงว่าฐานะการเงินแข็งแรงมาก ไม่ได้ก่อหนี้เยอะเกินตัวเลย นอกจากนี้ตัวชี้วัดเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ ดี เอส ซี อาร์ Debt Service Coverage Ratio ที่เอาไว้ดูว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยมันพอจ่ายคืนหนี้ไหม ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ สูงถึง สามจุดสี่หก เท่า แปลว่ามีเงินสดเหลือเฟือเลยหลังจ่ายหนี้ จุดแข็งที่ ซี เอฟ โอ เขาเน้นย้ำเสมอก็คือ ธรรมชาติของธุรกิจนี้ที่เป็นธุรกิจเก็บเงินสดเป็นหลักหรือ cash based business โดยเฉพาะจากค่าจอดรายวันรายชั่วโมงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกหนี้การค้า สภาพคล่องก็เลยดีมาก แล้วก็ยังมีรายได้ประจำสม่ำเสมอ recurring income จากธุรกิจ พี เอ็ม เอส ที่รับค่าบริการคงที่ แล้วก็จากค่าสมาชิกรายเดือนในส่วนของ พี เอส ด้วยครับ
ฟังดูแล้วฐานะการเงินนี่หายห่วงเลยนะคะ ดี อี ต่ำมาก สภาพคล่องดี เงินสดเยอะ แถมมีรายได้ประจำเข้ามาเรื่อยๆ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลย ทั้งโมเดลธุรกิจ โครงการสำคัญ ผลประกอบการ แล้วก็ฐานะการเงินที่แข็งแกร่งเนี่ย JPARK เขาวางแผนจะเดินหน้าต่อไปยังไงคะ กลยุทธ์หลักๆ ที่เขาจะใช้คืออะไรบ้าง
ครับ กลยุทธ์หลักๆ ที่ถูกนำเสนอ และก็สะท้อนจากการตอบคำถามของ ซี เอฟ โอ นะครับ มีประเด็นสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ อย่างแรกเลยคือการมุ่งเน้นโครงการหรือลูกค้าที่ให้ผลตอบแทนสูง High Return มากขึ้น คือจะไม่ได้เน้นแค่ขยายไปเรื่อยๆ แต่จะคัดเลือกมากขึ้น ใช้ selective approach มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการกลับไปทบทวนสัญญาเดิมๆด้วย ถ้าอันไหนดูแล้วไม่ทำกำไร ไม่คุ้มค่า ก็อาจจะพิจารณาออกจากสัญญาไป เพื่อเอาทรัพยากรไปลงในส่วนที่ดีกว่า อันนี้ก็สอดคล้องกับที่เราเห็นว่า Margin ซี พี เอส มันสูงขึ้นนั่นแหละครับ
แปลว่าต่อไปเราอาจจะไม่ได้เห็นการเติบโตของจำนวนช่องจอดแบบพรวดพราด แต่จะเน้นคุณภาพของโครงการมากกว่าว่างั้นเถอะค่ะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับประเด็นที่ สอง คือการเน้นใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นไปอีก ทั้งในการบริหารจัดการภายใน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน โดยเฉพาะต้นทุนเรื่องคนที่อาจจะผันผวนตามนโยบายรัฐได้ การลงทุนในเทคโนโลยี เช่น พวกระบบอ่านป้ายทะเบียน ระบบจัดการช่องจอดอัตโนมัติ มันจะช่วยให้คุมต้นทุนระยะยาวได้ดีกว่า แล้วก็ยังรวมไปถึงการต่อยอดขายระบบบริหารจัดการลานจอด พี เอ็ม เอส Sales ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองด้วยครับ ส่วนเป้าหมายพื้นที่ Targeting Area ก็ยังเหมือนเดิมครับ คือเน้นพื้นที่ที่คนเยอะ ๆ อยู่แล้ว เช่น สนามบิน โรงพยาบาล อาคารสำนักงานใหญ่ ๆ แหล่งชุมชน เพราะตรงนั้นมีความต้องการที่จอดรถสูงแน่นอนครับ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ การปรับมุมมองเรื่องการเติบโต อย่างที่คุณโฮสต์ตั้งข้อสังเกตเลย ซี เอฟ โอ เขาก็ย้ำว่า จากนี้ไปเนี่ย บริษัทจะไม่ได้มองแค่จำนวนช่องจอดที่บริหาร เป็นเป้าหมายหลักอย่างเดียวแล้ว แต่จะหันมาให้ความสำคัญกับอัตรากำไรมากขึ้น คือทำยังไงให้ธุรกิจโดยรวม มันสามารถสร้างผลกำไรที่ดีขึ้นได้ยั่งยืนมากกว่า
การเปลี่ยนโฟกัสจากจำนวนมาเน้นกำไรกับเทคโนโลยีก็นับเป็นการปรับตัวที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วมีความท้าทายอะไรที่ JPARK เขามองเห็นหรือต้องเจอในอนาคตบ้างไหมคะ
ปัจจัยภายนอกที่ควบคุมยากที่ ซี เอฟ โอ เขาพูดถึงก็คือเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อไทม์ไลน์ของโครงการภาครัฐทำให้ล่าช้าหรือเลื่อนออกไปได้ แต่ว่าทางบริษัทเขามองว่าอันนี้มันเป็นแค่การชะลอตัวชั่วคราว ไม่ใช่การยกเลิกโครงการ แล้วบริษัทก็เตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าทันทีถ้าสถานการณ์มันคลี่คลาย ส่วนปัจจัยภายนอกอื่นๆ เช่นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ หรือเศรษฐกิจโลกอะไรพวกเนี้ยทาง ซี เอฟ โอ มองว่าได้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับธุรกิจบริหารลานจอดรถในประเทศเท่าไหร่นะครับ
พอจะเห็นภาพจะเห็นชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ จากการสำรวจข้อมูล Oppday Q สอง สองพันยี่สิบห้า ของ JPARK ในวันนี้ เราเห็น ห้า บริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เหมือนกันนะคะ คือดูเหมือนจะชะลอการเน้นขยายปริมาณลง แต่หันมาให้ความสำคัญกับการทำกำไรมากขึ้น แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาเป็นหัวใจสำคัญในการทำงาน แล้วก็สร้างการเติบโตใหม่ๆ แม้จะมีปัจจัยท้าทายเรื่องความล่าช้าของบางโครงการ หรือความผันผวนของรายได้ ซี พี เอส อยู่บ้าง แต่ก็มีโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจอย่างศิริราชเข้ามาเสริมพอร์ต แล้วโครงการที่ลงทุนไปแล้วก็เริ่มเห็นผลตอบรับที่ดี ที่สำคัญฐานะการเงินยังแข็งแกร่งมาก แล้วธุรกิจหลักก็ยังสร้างเงินสดได้ดีอยู่
ใช่เลยครับ ภาพรวมดูเป็นการปรับทิศทางที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราลองคิดตามกันต่อนะครับ คือการที่ JPARK เนี่ยกำลังเดิมพันกับการพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองค่อนข้างเยอะเลย ทั้งระบบบริหารจัดการ แล้วก็โดยเฉพาะตัวแอป Prom Park ที่มีเป้าหมายอยากจะเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace ให้รายย่อยเข้ามาใช้ได้ด้วย บวกกับการเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องจำนวนช่องจอดมาเป็น Margin คำถามคือกลยุทธ์แบบนี้มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขันในธุรกิจบริหารที่จอดรถของไทยในระยะยาวไปได้ยังไงบ้าง JPARK จะสามารถสร้างความได้เปรียบด้วยเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาเองได้จริงหรือเปล่า แล้วการมุ่งเน้น Margin มากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นโอกาสในการสร้างกำไรที่ยั่งยืน หรือจะกลายเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เขาพลาดโอกาสในการเติบโตด้านขนาดไปหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยครับผม
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะคะ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย แล้วเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกๆวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ